ย่างซื้อนั่นซื้อนี่กินในเขตนี้ นี่ก็รู้สึกว่ามีตำรวจมาคุมเนาะ <laughs> กราบสบายดีกันเบิดสุขุสุคน ตอนนี้บ่าวแมนไชกำลังอยู่ที่ บึงธาตุหลวงเนาะทุกคน มื้อนี้อากาศร้อนหลาย แต่ว่าตอนนี้อากาศก็เริ่มเย็นแน่แล้วเนาะ เพราะว่าเป็นเวลาประมาณเกือบหกโมงแล้วเนาะ หรือว่าสิบแปดนาฬิกาทุกคน แต่ว่ามื้อนี้ก็ มืดหมอกเนาะ มื้อนี้รู้สึกว่า สิมีทั้งความร้อนแล้วก็ฝุ่น พี เอ็ม ทุกคนมื้อนี้ ถือว่ามีฝุ่น พี เอ็ม หลายเนาะ หมอกๆเลยเนาะ เฮาสิเบิ่งบรรยากาศอยู่บึงธาตุหลวงนี่ทุกคน เดี๋ยวบ่าวแมนไชสิให้เบิ่งเนาะ เนาะ ถือว่าครึ้มเลยนะ ถือว่าครึ้มเลย นี่บรรยากาศอยู่บึงธาตุหลวงทุกคน ป้าเบื้องนั้นทุกคน เขาเจ้าเฮ็ดเวที เขาเจ้ามีงานอีเวนต์เนาะ เดี๋ยวบ่าวแมนไชสิพาทุกคนขี่ไปเบิ่ง มื้อนี้เราก็สิพาทุกคนไปสองบ่อนเนาะ สิพาทุกคนไป ไปเบิ่งตลาด กลางคืนสีหอมเลยเนาะทุกคน ซึ่งว่าตอนนี้กำลังเป็นกระแสอย่างหนักหน่วงเลย เดี๋ยวเราสิพาทุกคนขี่ไปเบิ่งอยู่พุ่นเนาะ เวทีที่ว่าเขาเจ้าเปิด คอนเสิร์ตบ่หรือจั่งใด โอ้เขาเจ้าบ่ให้เข้าเนาะ โอ้ เป็นงานของคอนเสิร์ตของ ที เจ ทุกคน เป็น งานคอนเสิร์ตของ ที เจ ศิลปินไทยเนาะ อ๋อ บ่แม่นใส่ก็บ่ฮู้เลย มาก็มาเห็นป้ายเนาะ แต่ว่าบ่าวแม่นไชก็สิบ่ได้เข้าไปเนาะมื้อนี้ อ้อเวทีอลังการเนาะ เพราะว่าเฮา สิพาทุกคนไปสีหอมเนาะมื้อนี้เนาะ เนาะเวทีเขาเจ้า ทุกคน ตอนนี้บ่าวแมนไชกำลังอยู่ที่ บึงธาตุหลวงเนาะทุกคน ซึ่งว่ามื้อนี้ก็ถือว่าอากาศร้อนหลาย <laughs> แต่ก็รู้สึกว่าสิมีแบบฝุ่น พี เอ็ม เนาะมื้อนี้ ถือว่าเป็นหมอกคลุ้มเลยมื้อนี้ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ หกโมงปลายๆทุกคน หรือว่า สิบแปดนาฬิกาปลายๆเนาะ บ่าวแมนไชก็ มาที่บึงธาตุหลวงเนาะ แล้วก็สิถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนได้เบิ่งเนาะในบึงธาตุหลวงมื้อนี้ มื้อนี้ก็มีคอนเสิร์ต ของ ที เจ เนาะทุกคนอยู่ทางด้านนั้น เราสิเห็นเป็นเวทีเนาะใหญ่เลย เพื่อเพิ่นตั้ง เนาะ ถือว่าเพิ่นกำลังวอร์มเครื่องทุกคน คอนเสิร์ตน่าจะเปิดประมาณ สองทุ่มเนาะ น่าจะประมาณ แปดโมงแลง น่าจะเปิด มื้อนี้บ่าวแมนไชก็สิพาทุกคน ชมบึงธาตุหลวงแล้วก็สิพาไปชม ตลาดกลางคืนสีหอมเนาะซึ่งว่ามีกระแสว่าเขาเจ้าย้ายเครื่องเนาะทุกคนเออย้ายบ่อนขายนะทุกคน ซึ่งว่าเขาเจ้าปิดตำนานการขาย ขายตามแคมทางอยู่ แถว เส้นทางสีหอมเนาะทุกคนเดี๋ยวเราสิพาทุกคนไปเบิ่งเนาะบรรยากาศ สิเป็นแนวใดเนาะ หลังจากมีความครึกครื้นและมันสิเป็นแนวใดหลังจากเขาปิดเนาะ นี่ก็เป็นบรรยากาศอยู่ที่บึงธาตุหลวง ถือว่าเบื้องนั้นก็สิเป็นตึกที่ว่าเขาก็เจ้ากำลังสร้างเนาะ น่าจะเป็นคอนโดอพาร์ตเมนต์นี่แหละ สามตึกเนาะ ประมาณสามสิบกว่าชั้น และเบื้องนั้นก็สิเป็นตึกเก่า แต่เบื้องนั้นก็สิเป็นตึกประมาณสามสิบปลายกว่าชั้นทุกคน เนาะ เดี๋ยวเราสิพาทุกคนขี่เลาะไปแล้วก็สิออกไป ไป แถวสีหอมเนาะไปแถวแคมป์คองทุกคนพาทุก คนไปชมบรรยากาศเวียงจันทน์แลงๆเนาะ อากาศร้อนๆแบบนี้วันเสาร์ทุกคน <laughs> เดี๋ยวเราไปเบิ่งไปชมนำกันเนาะทุกคน ค่ำแล้วทุกคนตอนนี้ เรากำลังสิขี่ออกจาก บึงธาตุหลวง <laughs> เดี๋ยวสิพาทุกคนไป เลาะที่แคมป์คองเนาะ พาไปเบิ่งแถว ซอย ตลาดกลางคืนสีหอมเนาะทุกคน นี่ก็ เป็นบรรยากาศอยู่ที่บึงธาตุหลวงทุกคน เวลาประมาณเกือบหนึ่งทุ่มแล้วเนาะ เกือบเจ็ดโมงแลงละ เดี๋ยวเราไปเจอกันอยู่ที่ แคมป์ของทุกคน เจอกันแถวสีหอมเนาะ บ่ฮู้ว่าฝนสิตกหรือบ่มื้อนี้ รู้สึกว่าร้อนหลายมื้อนี้ย้านฝนตกอยู่ เพราะว่ามันมีข่าวว่าสิมีพายุเนาะ เดี๋ยวเราสิไปก่อนเนาะย้านฝนตก เดี๋ยวไปเจอกันอยู่หั้นทุกคน และสำหรับเส้นทางนี้ก็สิเป็นเส้นลงเนาะทุกคน สิเป็นเส้นทางวันเวย์ สามารถขี่ลงได้อย่างเดียวเนาะ ขับลงได้อย่างเดียวทุกคน บางคนก็สิบ่จื่อเนาะเส้นทางนี้ในยามกลางคืนทุกคน คือด้านขวามือเรานี่ก็สิเป็นโรงแรม Lao Plaza เนาะทุกคน สิเป็นเส้นหอวัฒนธรรมนั่นแหละทุกคน เส้นนี้เป็นเส้นลงเนาะ บ่าวแมนไชก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆเนาะ สำหรับภาพก็สิบ่อยากงามปานใดทุกคน ซึ่งว่าบ่าวแมนไชก็ลืมปรับกล้องให้มันบ่ให้มันสะท้อนแสงหั้นนะทุกคน นี่รู้สึกว่าภาพเราสะท้อนแสงหลายเกินไปเนาะ หลายๆคนชมคลิปเราก็อาจสิเหลื่อมตาแหน่น้อยหนึ่ง <laughs> ก็ต้องขอโทษขออภัยทุกคน สำหรับคลิปหน้าเราก็สิค่อยๆปรับปรุงไปเนาะ ตอนนี้เราก็มาฮอดอยู่ในเขตสีหอมแหละทุกคนนี่เนาะ สำหรับในเขตนี้ก็สิมีสำนักงานหรือว่ามีห้างร้านโรงแรมบริษัทหลายเนาะทุกคนอยู่ในเขตนี้ สิมีทั้งธนาคารหลายๆธนาคารเนาะทุกคน ถือว่านี่ก็เป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจที่สำคัญของเวียงจันทน์เนาะ เขตสีหอมหรือว่าเขตเซ็นเตอร์พอยต์ บ่อนศูนย์รวมที่ว่านักท่องเที่ยวหรือว่าชาวนครหลวงเวียงจันทน์เนาะ บ่ว่าวัยรุ่นหรือว่าหลายๆคนเนาะ มักจะมาเลาะกินน้ำเลาะกินข้าวเนาะในเขตนี้ทุกคน เพราะว่าในเขตนี้ก็เป็นเขตถนนแบบคือถนนคนเดินเนาะทุกคน ในเขตนี้หลายๆคนก็มักสิย่างเลาะชมเมืองในเขตนี้ยามค่ำคืน ก็มีหลายๆอย่างเนาะในเขตนี้ มีโรงแรม มีร้านบริการนวดหรือว่าสปาหยังต่างๆในเขตนี้ และก็เป็นศูนย์รวมบ่อนที่ว่านักท่องเที่ยวที่ว่าเขามาเที่ยวประเทศลาว เขาเจ้าจะมักมาพักอยู่ในเขตนี้เนาะทุกคน ซึ่งว่าในเขตนี้ก็ถือว่าใกล้กับแคมป์ของเนาะ ใกล้กับศูนย์รวมความบันเทิงเนาะในเขตนี้ บ่ว่าสิเป็นห้างร้านอาหาร เธคบาร์ต่างๆเนาะ อยู่ในเขตนี้ถือว่าสิครบครันเลยเนาะในเขตนี้ และบ่าวแมนไชก็เลี้ยวซ้ายขึ้นมาเนาะ เลี้ยวซ้ายขึ้นมานี่ก็สิเป็นเส้นทางเส้นขึ้นทุกคนนี่ ถือว่าด้านขวามือที่เราเห็นก็สิเป็นวัดองค์ตื้อเนาะ มื้อนี้ก็รถหลายเนาะ มื้อนี้สำหรับมื้อนี้ถือว่ารถหลายทุกคน ค่อนข้างว่าการจราจรมื้อนี้ค่อนข้างว่าครึกครื้นมื้อนี้ อากาศร้อนแต่ครึกครื้นมื้อนี้เนาะ เป็นบาร์เนาะทุกคน พาทุกคนย่างเลาะแถวนี้เนาะ พาเลาะเรื่อยเปื่อยทุกคน นี่ก็สิเป็นซอยสอดที่ว่าเป็นสตรีทฟู้ดกลางคืนเนาะ ที่ว่าเพิ่นจัดสรรให้ขาย เดี๋ยวเราขี่ไปเบิ่งเนาะ ว่ามีบ่ ออกไปทางนี้ก็สิสอดแคมของเลยเนาะทุกคน เดี๋ยวเราสิกลับไปแถวซอยสีหอมเนาะ เฮาสิพาทุกคนกลับไปอยู่ไปซอยแถวสีหอมอีกเนาะทุกคน แล้วก็สิพาทุกคนออกไปพู้น ไปเบิ่ง แถวเวียงจันทน์เซ็นเตอร์เนาะ พาทุกคนไปเบิ่งงาน โซ่รถเนาะแล้วก็งาน แบบสตรีทฟู้ดเนาะทุกคนที่ว่าเขาเจ้าจัดอยู่หั่น รู้สึกว่าคึกคืนดีเดี๋ยวบ่าวแมนไชสิพาทุกคนไปเบิ่งเนาะ รถติดแฮงมื้อนี้ นี่ก็เป็นซอยเซ็นเตอร์พอยต์เนาะทุกคน ที่ ชาวต่างชาติและคนลาวก็มักย่างแถวนี้ มักย่าง ซื้อกินเนาะ มักย่างซื้อนั่นซื้อนี่กินในเขตนี้
ก็สิเป็นซอยนี้ทุกคนของสีหอมเนาะที่ว่าทุกคน มักมาย่างอยู่ในเขตนี้เนาะมักมากินน้ำเลาะกินนั่นกินนี่แล้วก็เป็นถนนคนเดินเนาะที่ว่านิยมกันมาย่างในเขตนี้แต่ว่ามื้อนี้ถือว่าเงียบเนาะ
นี่ก็รู้สึกว่ามีตำรวจมาคุมเนาะ <laughs> เขาเจ้าบ่ให้ขาย เขาเจ้ากำหนดบ่อนให้ขายเนาะ อ่าทุกคนและสำหรับ คลิปนี้ก็สิมีอยู่ประมาณนี้ทุกคน แต่เราสิพาทุกคนไปที่เวียงจันทน์เซ็นเตอร์เนาะ